มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ภาคทิพย์ภาคหยาบ ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะทุกๆพระองค์ ถึงองค์พุทธปฐมบรมพุทธะ ตลอดจนถึงมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ องค์ปัจเจกพุทธเจ้า มหาปัจเจกพุทธเจ้า ขอนอบน้อมต่อหมู่เหล่าบรรดาพุทธสาวกทั้งหมดทั้งมวล มหาอรหันต์เจ้าทั้งหลายอรหันต์เจ้าทั้งหลายในทุกๆพุทธันดร ตลอดจนถึงอริยเจ้าอริยสงฆ์ พุทธบริษัททั้งหมดทั้งมวล ในแต่ละพุทธันดร ขอนอบน้อมต่อองค์บรมครู คุรุมหาคุรุ ตลอดจนถึงบิดาและมารดาทั้งหมดทั้งมวลที่มีมาในทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่เริ่มอุบัติขึ้นของจิตดวงนี้หรือจิตทั้งหลายทั้งปวงก็ตามที ขอนอบน้อมคารวะแต่มวล เวไนยสรรพสัตว์ เหล่าบรรดาผู้เป็น สาชาติ ผู้ร่วมภพร่วมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายในวัฏฏะในสังสารวัฏ จะประโลกขึ้นมาเป็นสามีภรรยาบุตรธิดา หรือเป็นญาติสนิทมิตรสหายแต่ประการหนึ่งประการใดก็ตามที พฤติกรรมหนึ่งพฤติกรรมใด จะละเอียดสุด หยาบสุด หรือปานปานกลางก็ตามทีแห่งมโนวิญญาณที่อุโบกบโลกขึ้นแล้ว วจี หรือพฤติกรรมทางกายทั้งหมดทั้งสิ้น หากประมาทล่วงเกินต่อองค์คุณทั้งหมดทั้งมวลดังกล่าวมาตั้งแต่องค์คุณแห่งบรมพุทธะ องค์พุทธะทั้งหมดทั้งมวล ตลอดจนถึงมหาโพธิสัตว์องค์ปัจเจกพุทธเจ้า อรหันต์เจ้าพุทธสาวกพุทธสาวิกา ครุครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาตลอดจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย การอุปโลกขึ้นมาของพฤติกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นแห่งรูปธรรมและนามธรรม หากล่วงล้ำก้ำเกินกระทบกระทั่งกระเทือนหรือก่อเกิดการเบียดเบียนต่อทุกหมู่ทุกเหล่าองค์คุณจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรมทั้งหมดทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง อโหสิ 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 แม้นิดเดียว แห่งจริตนิสัย หรือกรรมนิสัยแห่งจริต ที่มีต่อกันและกันเนี่ย ก็ต้องน้อมอโหสิเลยไม่ว่ากับสิ่งใด ใช้กรรมนิสัยเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็ย่อมมีการกระทบกระทั่งกระเทือนแล้วก็ต้องมีผล เป็นทุกข์ตีกลับมาตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นต้องใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต ใช้ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อะไร ไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงจะว่างล้างกันไปดับล้างกันไป จึงจะกลายเป็นการโปรดไปด้วยกัน ถ้ามัวแต่ใช้จริตใช้ความรู้สึกใช้ความคิดใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายใช้ญาณทัศนะ ใช้ตบะ หรือใช้กรรมกิเลส เกี่ยวข้องแม้นิดเดียวกับสรรพสิ่งกับสังสารวัฏหรือต่อองค์คุณ ก็ย่อมเป็นผลทุกขวินิบาตตีกลับมาวนเวียนใน ตัวเองอยู่เสมอๆดังนั้นให้ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ความรู้สึก ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ความคิดความเห็น ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ญาณทัศนะ ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ตบะ ใช้สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ มันจึงจะไม่เกิดทุกข์เกิดโทษ และจะกลายเป็นว่างล้างซึ่งกันและกันไปเองเรียกว่าโปรดโดยนิพพานโปรด ใช้ทิฏฐิด้วยทิฏฐิก็วนเวียนตีกลับ มาในตัวมันเองทำให้ทิฏฐิมากขึ้น ใช้มานะด้วย มานะก็ตีกลับ กลายมาเป็น มานะที่วนเวียนมากขึ้นในตัวมันเอง ใช้โทสะด้วยโทสะก็ตีกลับ ทำให้เกิดวนเวียนในอารมณ์โทสะมากขึ้นในตัวมันเอง แต่ไปใช้ราคะด้วยกับสรรพสิ่ง ราคะมันก็ตีกลับ มาเป็นอารมณ์ราคะวนเวียนอยู่ในตัวมันเองเรื่อยๆเป็นวิบากเรื่อยๆในอารมณ์ราคะ จะใช้ทิฏฐิใช้ญาณทัศนะใช้อะไรก็ตามทีในเรื่องของมโนกรรมมโนจริตมโนนิสัยออกไป มันก็ตีกลับมาเป็นมโนวิบากวนเวียนอยู่ในมโนของมันเองอยู่เช่นนั้น อะไรก็ไม่ได้เลยก็ต้องไม่กันอย่างเดียวสิ่งที่ไม่ใช่จิตไปด้วยกัน สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในอะไรไปด้วยกันเท่านั้นมันจึงจะไม่วนเวียนในทุกข์ไม่วนเวียนในวิบากอะไร จะเดียวว่างล้างกันไปดับล้างกันไป ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อะไรนั่นแหละไปด้วยกันเลยกับสังสารวัฏกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะว่างล้างกันเอง